สวัสดีค่ะ ฐิติชญา ธีรชยาวัฒน์นะคะ ผู้อำนวยการกลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ปัจจุบันเป็นสมาชิกกบขนะคะ เป็นสมาชิกมาประมาณ 18 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่บรรจุรับราชการปี 2547 มองว่าการออมเนี่ยมันเป็นการสร้างความมั่นคงให้ชีวิตราชการนะคะ ปัจจุบันก็เพิ่มเป็นที่ 12% รวมกันก็ 15% ที่อยู่แผนหลักอะค่ะก็มองว่ามันเป็นการลงทุนระดับความเสี่ยงปานกลาง ซึ่งปกติเราไม่ได้เป็นคนที่แบบศึกษาเรื่องการลงทุนเรื่องหุ้นมากนัก แม้ว่าตลาด สถานการณ์เศรษฐกิจมันจะ ผันผวนทำให้ผลประกอบการในบางปีมันอาจจะลดลง แต่มันก็ไม่ได้ลดลงแบบ เป็นนัยสำคัญนะคะก็มองว่าถ้ามันเป็นการลงทุนระยะยาว ผลประโยชน์เงินต้นเรายังไม่ได้หายไปไหน การบริหารความเสี่ยงทางกบข.เป็นคนบริหารจัดการให้เรา มันไม่ได้มีความเสี่ยงในระดับที่ต้องกังวล มันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองอะค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจโลก เป็นเรื่องของสภาวะ โควิด เป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ย แต่มันเป็นแค่ช่วงสั้นๆนี้ก็เลยไม่ได้วิตกกังวลใดๆอะค่ะ ด้วยปัจจัยภายนอกอะมันอาจจะทำให้ ผลประโยชน์ที่เราจะได้รับมันอาจจะลดลงบ้าง ถ้ามองระยะยาวอะมันความเสี่ยงต่ำ ไม่อยากให้วิตกกังวลมาก เหมือนราคาทองคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีขึ้นมีลงอยู่แล้ว มันอาจเป็นช่วงระยะสั้นๆ แต่ให้มองระยะยาวมันก็จะลดความกังวลไปได้ค่ะ เพราะว่า 1 สมาชิกกบข.ค่อนข้างเยอะ ความเสี่ยงมันถูกกระจายในเรื่องของเงินที่เขาไปลงทุน แล้วเขามีการบอกว่าเขาไปลงทุนแบบรูปแบบไหนในอสังหาริมทรัพย์ในตลาด เงินตราต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย ผลสุดท้ายที่เราเกษียณอายุราชการอ่ะมันมีการบอกอยู่แล้วว่าเราน่าจะมีเงินก้อนประมาณเท่าไหร่ ก็มองว่าการออมกับกบข.ไม่ได้มีความเสี่ยงใดๆกว่าการไปลงทุนแบบอื่น ขอพูดในฐานะ หนึ่งในสมาชิกของกบข.นะคะที่ยังมีความเชื่อมั่นกับ ทีมงานของกบข.ที่จะบริหารเงินของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดอะค่ะด้วยความที่เราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะก็คิดว่าเราฝากความหวังไว้กับกบข.ได้ค่ะ